โอ้โหบอนไซมะพร้าวนะ คนไข้เอามาฝากคุณหมอโอ้โหเป็นของฝากที่ถือว่า สวยงามและสุดยอดมากๆเลยฮะ นี่ มะพร้าวลูกเล็กๆนะน่ารักเลยนี่เห็นไหม รากสวยๆกับกระถางงามๆเนี่ย สุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมบอนไซสวยๆนะเป็นบอนไซมะพร้าวนะ คิดว่าน่าจะเลี้ยงกันหลายปีแล้วแหละโอ้โหนี่สวยงามฮะ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวลูกเล็กๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นมะพร้าวพวกมะพร้าวไฟหรือเปล่าฮะ ใครดูบ้างแต่สวยงามฮะเนี่ย ดูรากดูโอ้ นี่ ราคาก็ไม่น่าจะเบานะ เลี้ยงกันขนาดนี้ เนี่ยบางทีของฝากที่มันเขาทำเองกับมือเนี่ย โอ้โหมันมีคุณค่า มหาศาลจริงๆเนี่ยอย่าเปรียบเทียบว่าเป็นเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาให้มาขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยฮะ ดูความสวยงามเนี่ย สวยทุกมุมเลยเนี่ย ใบแต่ละใบเนี่ย กำลังงามเลยเนี่ย แตกยอดเรื่อยๆเนี่ย สวยสุดๆเลยฮะเนี่ย ของฝากที่ล้ำค่าจริงๆนะ ก็ฝากถึงคนที่ มองหาของฝากเนี่ยซื้อของพวกนี้เนี่ยอยู่กับคน ที่ชอบต้นไม้เนี่ย เขาจะเลี้ยงได้นานและเขาจะจดจำเราได้ดีมากๆเลยฮะ สวยฮะมองมุมไหนก็สวย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตไน Channel สวัสดีครับ